สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการใช้ตัว middleware ที่ชื่อว่า CORS กันนะครับพอดีว่าผมไปเจอคอมเมนต์สอบถามเข้ามานะครับในวิดีโอที่ผมเนี่ยสอน deploy NodeJS application นั่นเองนะครับก็คอมเมนต์นี้ครับจากคุณมิราเคนะครับสอบถามเข้ามาว่านอกจากการใช้ app dot use allow headers origin ให้ CORS เนี่ยไม่โดนบล็อกแล้ว เราสามารถใช้ middleware CORS package นะครับก็คือจะเป็น npm package นะครับแทนได้ไหมคะนะครับซึ่งตรงนี้ก็บอกได้เลยว่าสามารถใช้ได้นั่นเองนะครับแล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับโอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมพร้อมๆกันในวิดีโอนี้กันเลยครับผมโอเคทุกคนตรงนี้นะครับผมอยู่ที่ Website nodejs dot com slash package slash cors นะครับก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแพ็กเกจนะครับที่ผมจะพามาติดตั้งแล้วก็ใช้งานกันดูนะครับอ่ะก็ตามนี้เลยครับ CORS is a NodeJS package for providing a Connect Express middleware that can be used to enable CORS with various options นะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็เราสามารถติดตั้งตามนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มาดูวิธีการใช้งานด้านล่างกันนะครับอาจจะเห็นได้ว่าวิธีการใช้งานเนี่ยใช้งานง่ายมากๆนะครับก็คือเราจะ require CORS มาแล้วก็ใช้ app dot use นะครับตามด้วยเรียกใช้ CORS แค่นี้เองนะครับอ่าก็จะมีการใช้งานส่วนอื่นๆอีกนะครับอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยต้องการ enable CORS for single route นะครับก็สามารถทำได้ตามนี้เห็นไหมฮะอย่างเช่นผมเนี่ยต้องการ enable ให้กับ route ตัวนี้ก็คือถ้าเกิดเราเข้ามาที่ products นะครับตามด้วย ไอ ดี นะฮะเราก็สามารถส่งตัว CORS เนี่ยมาเรียกใช้ตรงนี้ได้นะครับซึ่งไอตัว CORS เนี่ยมันก็จะถูกเปิดใช้หรือว่า enable ให้กับ route ตัวนี้เพียงตัวเดียวนะครับโอเคนะครับหรือว่าเราจะมีการ configuring CORS ตามนี้นะครับก็คือเนี่ยฮะอย่างเช่นผมต้องการที่จะให้ในส่วนของ origin เนี่ยก็คือให้มัน enable หรือว่าใช้งานได้สำหรับ ยู อาร์ แอล ตัวนี้เห็นไหมฮะเราก็สามารถสร้างตัวแปร CORS option มาแล้วก็กำหนด origin เป็น Website ที่เราต้องการนะครับแล้วก็ในส่วนของ option success status นะครับเป็น สองร้อย นั่นเองนะครับทีนี้วิธีการเรียกใช้ก็คือนี่ครับตามนี้เลยเรียกใช้ CORS แล้วก็ส่งในส่วนของ CORS options ไปนะครับซึ่งไอตัว CORS เนี่ยก็จะถูก enable นะครับสำหรับตัว example dot com หรือว่า Website ที่เราต้องการนั่นเองนะครับก็ตามนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาติดตั้งกันนะครับตรงนี้นะครับผมมีอ่าโปรเจกต์ของผมอยู่แล้วนะครับก็ตรงนี้ถ้าใครยังไม่รู้ว่าผมจะพาทำอะไรเนี่ยแนะนำว่าให้ไปดูวิดีโอที่ผมเนี่ยสอน deploy อ่า NodeJS application นะครับจะได้เข้าใจตรงกันนะครับแต่ใครที่มีพื้นฐานอยู่แล้วก็สามารถทำตามได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับอ่าทุกคนเนี่ยไม่ต้องใช้ตามผมก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะยกตัวอย่างของผมให้ดูนะครับตรงเนี้ยจะเป็น back end ของผมนะครับซึ่ง back end ของผมเนี่ยผมก็มีการใช้อ่าเป็น app dot use นะครับรับ request rest แล้วก็ middleware มาตามนี้นะครับผมก็มีการเซตในส่วนของ header นะครับอ่า access control allow origin นะครับแล้วก็ในส่วนของ allow headers เนี่ยตามนี้แล้วก็เรียกใช้อ่าในส่วนของ next function middleware นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาติดตั้งนะครับในส่วนของตัวอ่า package ตัวนี้กันนะครับก็มาใช้คำสั่งเลยนะครับ npm i CORS นะครับ กด enter ไปนะครับ ตรงนี้ก็รอติดตั้งสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค ทุกคนตอนนี้ก็ติดตั้งนะครับตัว CORS package เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนต่อไปก็คือเดี๋ยวเราจะมาเรียกใช้นะครับตัว CORS ตัวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะ require มานะครับ ผมก็จะสร้างตัวแปรชื่อว่า CORS นะครับ แล้วก็ require นะครับ CORS มานะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวโค้ดตรงนี้เนี่ย อ่า ผมจะคอมเมนต์ทิ้งไปเลย เพราะว่าเราจะไม่ใช้แล้ว แต่เราจะมาใช้เป็น CORS ตัวนี้นะครับ โอเค ก็มาเรียกใช้ต่อจากตรงนี้เลยนะครับ เราจะใช้ app.use นะครับ ตามด้วยเรียกใช้ CORS ตามนี้นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ deploy อ่าแอปพลิเคชันของผมนะครับ ขึ้นไปบนอ่า Heroku นะครับ ก็ตรงนี้นะครับอ่าตามที่ผมบอกไปตอนต้นนะ ถ้าใครอ่าไม่รู้ว่าผมกำลังพาทำอะไรนะ ให้ไปดูวิดีโอที่ผมสอน deploy NodeJS application ก่อนนะครับ ก็จะเข้าใจแล้วก็ค่อยกลับมาดูวิดีโอนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะ deploy นะครับ อันดับแรกเลยก็คืออ่าในส่วนของตรงนี้ครับ ผมจะต้องล็อกอินเข้าไปที่ Heroku ก่อนนะครับ ก็จะใช้ Heroku login นะครับ กด enter ไปนะฮะ ตรงนี้ผมก็จะกด enter นะครับ คีย์ตัวไหนก็ได้นะครับ โอเค ก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ อ่า หลังจากล็อกอินเสร็จก็ปิดหน้านี้ไปได้เลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของการที่เราจะ deploy นะครับ อ่า แอปพลิเคชันของเราขึ้นไปเนี่ย จะเห็นได้ว่าผมเนี่ยมีการติดตั้งตัวแพ็กเกจตัวนี้ใช่ไหม มันจะมีอ่าตัวโฟลเดอร์ node modules เพิ่มมาใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าทุกคนเนี่ยไม่อยากให้มันอัปโหลดโฟลเดอร์ node module ขึ้นไป จริงๆ ก็สามารถใช้ git ignore ได้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวมาสร้างไฟล์นะครับ git ignore นะครับผม โอเค ผมจะให้มัน ignore อะไรก็คือจะเป็นในส่วนของโฟลเดอร์ node modules นะครับ ไม่ต้องให้มันอัปโหลดตัวนี้นะฮะ อ่ะ ก็ตามนี้นะครับทุกคนปิดไปนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็จะทำการ add file นะครับ เพราะว่าผมจะทำการ deploy แล้ว ก็เราจะใช้นะครับในส่วนของ git add จุดนะครับ ตรงนี้เราก็จะ add file ทุกตัวไปนะครับ ยกเว้นในส่วนของโฟลเดอร์ node modules นะครับ อ่ะผมก็จะกด enter ไปนะครับ โอเคนะฮะ หลังจาก add เสร็จนะครับ เราก็จะมีการ commit เราก็จะใช้ git commit นะครับ dash am ตามด้วยข้อความ commit ผมก็จะเขียนว่า update index dot js นะครับ use CORS package นะครับ จะเขียนอะไรก็ได้นะ ตามนี้นะครับ โอเค กด enter ไปนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีไฟล์ สี่ ตัวด้วยกันนะครับ ที่มีการเพิ่มเข้าไปนะครับ สุดท้ายเลยก็คือเราจะใช้คำสั่งในการ deploy นะครับ ก็จะเป็น git push heroku นะครับ แล้วก็ตามด้วย main นั่นเองนะครับกด enter ไปนะครับ จากนั้นรอสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้มันก็จะทำการ deploy นะครับ โอเค ทุกคนตอนนี้เนี่ยทำการ deploy เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทุกคนก็สามารถเข้ามาที่ในส่วนของตัว project ที่ทุกคน deploy เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะคลิกเข้ามานะครับอ่าก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้โปรเจกต์ของเราก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ ทีนี้ลองมาทดสอบดูนะครับ ก็ตรงเนี้ยผมออยู่ที่ตัว editor ของผมนะ ก็ผมมีการใช้เป็น เอ พี ไอ ของผมนะครับ ที่ผม deploy เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำการกด save นะครับ และตรงนี้ผมจะ refresh ดูนะครับ โอเคนะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าจะใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ จะไม่มีปัญหาเรื่องของอาการบล็อกนะครับ ถูกบล็อกโดย CORS นะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่านี่ครับ ถ้าทุกคนไม่อยากใช้เป็นตัวนี้ก็สามารถใช้ package CORS ตัวนี้ middleware ตัวนี้ได้นั่นเองนะครับผม โอเค ทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ทุกคนนะครับที่กำลังอยากจะลองใช้เป็น package CORS นะครับในการป้องกันการถูกบล็อกโดย CORS นั่นเองนะครับ ก็ยังไงลองไปติดตั้งแล้วก็ใช้งานกันดูได้นะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่อง PatiphanPhengpao Channel นะครับทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับ ยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ